สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเปิดสวยเลยนะครับหนึ่งถ้วยเนาะราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ เจ็ดเหรียญเด็กถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่เก้าถ้วยนะครับเดี๋ยวเปิดแถวล่างอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูกันก่อนเนาะคือความรักความสัมพันธ์นะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะครับดาวแห่งความรักของคุณคือดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในเรือนที่สามของลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งโยกหน้าเป็นตำแหน่งที่ให้ความสำคัญในลักษณะของการที่เราได้ปฏิสัมพันธ์หรือการติดต่อการสื่อสารมีในเรื่องของ connection ต่อกันที่ดีมีโอกาสแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองได้รับเปิดประสบการณ์สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับมีไพ่ใบนี้คือหนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นมาแสดงว่าโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณกับเขานั้นเปิดใจถ้าคุยกันน่ะมันย่อมมีโอกาสมีแนวโน้มของความสัมพันธ์ที่มีการเติบโตการพัฒนาแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนื่องจากอิทธิพลของดาวคู่ครองคนรักของคุณคือดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนสหัชชะเขาเรียกว่าเรือนการติดต่อสื่อสารเป็นตำแหน่งนิดนิดเนี่ยแปลว่าน้อยแปลว่าเราอาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันจะไม่ได้หวือหวาแบบปุ๊บปั๊บดีเลยอะไรประมาณนี้บางครั้งเราก็ต้องอยู่กับตัวเองบ้างบางครั้งเราก็ได้ติดต่อสื่อสารกับเขาบ้างมันมีในลักษณะของการมีนัยสำคัญโดยที่เรากับเขาค่อนข้างที่จะออกสังคมร่วมกันแต่มันอาจจะไม่บ่อยนะครับอาจจะมีโอกาสในการที่จะได้ออกไปได้เผชิญกับความรู้สึกดีๆมีความประทับใจเด็กถือถ้วยนะครับเป็นความประทับใจซึ่งกันและกันนะครับมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของ การติดต่อการสื่อสารอีกนัยสำคัญนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีโคจรกุมลักษ์เป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์ ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามในทาง horasat ไทยเนี่ยเขาบอกว่าดาวพฤหัสบดีทับลัคเนี่ยมักจะได้คู่นะครับมักจะได้คู่เพราะสิบสองปีมีครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีมีการเริ่มต้นที่ดีแต่พระฤหัสบดีถอยหลังแล้วนะครับอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงและ ที่ว่าอาจจะต้องเหมือนกับต้องใช้เวลานะครับตรงกับไพ่เจ็ดเหรียญการรอคอยนะครับมันต้องใช้เวลากับการรอคอยนิดหนึ่งนะครับมันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บจะดีหมดอย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะเจออาจจะมีการพัฒนามีการเพิ่มเติมในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีงามแต่บางครั้งเราก็ต้องพิเคราะห์พิจารณาต้องอยู่กับสิ่งที่เราต้องพยายามค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงไปทีละสเต็ปมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือดาวพุธดาวศุกร์และก็ดาวเกตสุริยาตก็คือดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรไปเป็นประในช่วงแรกนะครับมันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างเซนซิทีฟนะครับมีในเรื่องของการตกในเรื่องของความรู้สึกอยู่ในเรือนธาตุน้ำด้วยนะครับความโรแมนติกความรู้สึกความอ่อนไหวมาเต็มเลยช่วงแรกนะครับแต่มันก็จะไปในทิศทางที่ดีแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะดาวประจำตัวนั้นเป็นตำแหน่งประเสร็จแล้วเนี่ยดาวประจำตัวคุณจะเลื่อนไปที่ภพเรือนมรณะเป็นตำแหน่งมหาจักรแปลว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง change หรือ transformation บางสิ่งบางอย่างไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีไม่ต้องตกใจนะครับบางคนบอกว่าดาวประจำตัวจะไปตกในเรือนมรณะมันอาจจะดูเหมือนเสียแต่ตามจริงมันไม่ได้เสียแต่แปลว่าเราอาจจะต้องมีระยะห่างกับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าแต่ก่อนนิดนึงนะครับแต่ยังไงก็ยังมีโอกาสของการติดต่อการสื่อสารที่ดีแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วความรักของคุณจะไปต่ออย่างไรกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมนะครับให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ อยากให้ฟังทุกอย่างให้จบก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอย่าเพิ่งฟังอะไรแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ ไพ่ใบ ล่างนะครับโอ้เปิดมาคือ ห้าดาบกับห้าไม้เลยนะแล้วก็เป็นไพ่ The Hermit นะครับโอเคกงล้อแห่งโชคลาภโอเคแล้วก็เป็นไพ่ใบนี้ ราชินี Empress ไพ่ใบสุดท้าย The World ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่าความรักความสัมพันธ์มันมีติดขัดไปในช่วงขณะหนึ่งเหมือนกันอาจจะดูเงียบดูนิ่งไปนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณจะตกในเรือนมรณะแล้วเป็นตำแหน่งมหาจักรมันยังดีตรงคำว่ามหาจักรเนี่ยมันต้านรับได้อยู่กับในเรื่องของการบุกบ่าฝ่าฟันที่จะทำให้ทุกอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันถึงแม้คุณกับเขาจะมีประเด็นและปัญหากันในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดราชินีถือดาบตั้งแต่แรกอยู่แล้วแสดงว่าคุณกับเขาอะมีในเรื่องของปัญหากันเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวพฤษภแต่มันไม่ได้ทำร้ายในเรื่องของความรักที่คุณมีกับเขามีต่อกันเลยนะครับผมยังเชื่อว่าคุณกับเขายังรักกันอยู่เพราะอะไรมันมีไพ่ The Empress อยู่ The Empress แปลว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณกับเขายังรักกันอยู่ยังมีความรู้สึกดีต่อกันนะครับไม่งั้นคงไม่เกิดหนึ่งถ้วยด้วยเนาะหนึ่งถ้วยกับ The Empress แปลว่ามาการันตีว่าคุณกับเขายังสามารถไปต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้เพียงแต่นะครับมันอาจจะต้องมีสัญญาณในลักษณะของการที่ต้อง เจอกันน้อยลง หรือว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องของมุมมองอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้สอดคล้องไปในทางเดียวกัน เขาคิดอย่างเราคิดอย่างบางครั้งอ่ะ mindset ของเรากับเขาอ่ะมันตีกันมันไม่เข้ากัน หรือว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ มีราชินีถือดาบบางครั้งเราก็อาจจะค่อนข้างแข็งกับเขาบ้าง เพราะเรามีความรู้สึกว่าฉันไม่ผิดนะ หรือฉันไม่ได้แบบเป็นคนที่จะต้องแบบสมมติถ้าคุณมีปัญหาในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ห่างไกลนะครับ มันก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่า เรากับเขาอ่ะมีแนวความคิดที่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูลดทอนลงไป มันอาจจะทำให้มีประเด็นมีปัญหา อีกฝ่ายอาจจะดูงองแงงงองแง หรืออาจจะเป็นตัวเรานะครับ ที่อาจจะทำให้เกิดความสัมพันธ์นั้นมันดูแบบลำบากนิดนึงอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์มันยังคงพัฒนาและไปต่อในสิ่งที่ดีได้เพียงแต่เราอาจจะต้องปรับมุมมอง ปรับความคิด ปรับ mindset ใหม่ๆนะครับ อาจจะยังพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเรานั้นฟื้นกลับมามีโอกาสมีทิศทางที่โอเคขึ้น ดูดีขึ้น The Empress เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะยังเป็นตัวจริงสำหรับเขาได้อยู่นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือก คุณยังมีสถานะกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ทำให้เขากับเรานั้นกลับมามีโอกาสดีๆกันได้อีกครั้งหนึ่ง แค่อาจจะมีเงื่อนไขนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะต้องแบบรอคอยนิดนึง เจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการรอคอยแต่มันมีโอกาสของความสำเร็จเกิดขึ้น มีโอกาสที่เขาจะกลับมานะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีไพ่กงล้อแห่งโชคชะตารวมกับไพ่ The World โอกาสของการกลับมาค่อนข้างสูงที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้นไปในทิศทางที่ดีร่วมกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นอย่าเพิ่งไปแบบซีเรียสเกินไป แล้วก็อย่าเพิ่งไป มีปัญหามีประเด็นจนเกินไป เข้าใจว่าบางครั้งอ่ะโอกาสในเรื่องของการที่เขากับเราอาจจะเจอกันน้อยลง หรืออาจจะต้องห่างกันบ้าง หรืออาจจะต้องเงียบๆห่างๆไปบ้าง มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะเนาะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะต้องปรับแล้วก็เรียนรู้ให้ได้ บางครั้งเราอย่างที่บอกไปอ่ะ ไพ่บอกแล้วตั้งแต่แรกว่าบางครั้งคุณก็ต้องอยู่ด้วยความหวังด้วยความรู้สึกดีๆที่อาจจะต้องแบบรักตัวเองให้มากหน่อย โฟกัสตัวเองให้มากหน่อย บางทีเราไปโฟกัสเขาเกินไป เราอาจจะจดจ่ออยู่กับความรู้สึกของเขามากเกินไปนะครับ มันก็เลยทำให้เราคาดหวังกับความสัมพันธ์ พอมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิด มันก็ทำให้เรากับเขามีประเด็นแล้วก็ปัญหา ทั้งที่ตามจริงอ่ะ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ หรืออาจจะไม่ได้ความผิดของเขาด้วย หรืออาจจะเป็นความผิดของเขาแต่ไม่ใช่ความผิดของคุณ อะไรประมาณเนี้ย ก็ได้เช่นกัน แต่มันมันห้ามกันไม่ได้นะเนาะ เพราะความสัมพันธ์มันยากอยู่ตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่เราไง มันต้องแบบ ต้องลากอีกฝ่ายหนึ่งไปด้วย มันต้องผูกติดอีกฝ่ายหนึ่งไปด้วยเสมอ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะต้องให้เวลากับการที่จะต้องเปลี่ยนผ่าน transformation นะครับ ในเรื่องของความคิดหรือในเรื่องของ mindset ต่างๆ เพื่อที่เราจะได้ กลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องให้เวลาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับให้เขา คิดหรือเราอาจจะต้องคิดต้องตรึกตรองต้องดูสถานการณ์ให้เยอะให้มากอย่าแบบอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าที่ดูคือเรากับเขาเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะเซนซิทีฟกันทั้งคู่นะครับประมาณนี้ก็ต้องให้เวลาในการตัดสินใจนะครับหรือว่าในเรื่องของการที่ต้องฟื้นฟูสภาวะอารมณ์นะครับพยายาม เปิดโลกทัศน์โดยการที่เราต้องรักตัวเองแล้วก็พยายามหาความสุขใส่ตัวเองความสุขเล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะทำให้เรามีความประทับใจมีความรู้สึกดีๆร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ดังนั้นชาวพฤษภอย่าเพิ่งท้อใจทุกข์ใจเหนื่อยใจจนเกินไปความหวังใหม่การเริ่มต้นอ่ะมันยังคงมีอยู่นะครับโอกาสของความรักที่คุณกับเขายังมีร่วมกันอ่ะมันมีอยู่เสมอขอให้คุณอย่ายอมแพ้แล้วก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังแล้วก็อย่าเพิ่งไปโฟกัสเยอะเกินไปให้เราพยายามลดในเรื่องของความรู้สึกลงมาแล้วโฟกัสตัวเองก่อนแล้วค่อยๆอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับว่า ปล่อยพลังงานบวกให้กับเขาเพื่อให้เขามีความรู้สึกเชื่อใจมั่นใจกับความรู้สึกที่มีต่อกันมันจะลดในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับคุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำกับในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งแล้วเราก็ต้องลดในเรื่องของอารมณ์ความทิฐิลงมานิดนึงเพราะไพ่บอกว่าบางทีเราอาจจะแข็งกับเขาจนเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยู่กับตัวเราแล้วมันดูอึดอัดนะนะครับไม่ได้แปลว่าไม่เกี่ยวกับคำว่าเขารักหรือไม่รักแต่มันเกี่ยวกับคำว่าเขาอึดอัดหรือเปล่าที่อยู่กับเราแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับคำว่าผิดหรือถูกด้วยนะครับเอาเอาคำว่าผิดถูกคำว่ารักไม่รักออกจากหัวไปก่อนนะครับคำว่าอึดอัดคือความรู้สึกที่อยู่ด้วยแล้วมัน คือรักแต่มันอึดอัดนะครับหรือมีความรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันมันไม่ได้แบบราบรื่นอ่ะมันทำให้มีแต่ปัญหาในความคิดอ่ะเหนื่อยใจอ่ะนะครับประมาณนั้นอ่ะอันนี้เราก็ต้องพยายามลดช่องว่างตรงนั้นนะครับกลายเป็นการเอาอกเอาใจนะครับดูแลใส่ใจ take care แบบนี้นะครับมันจะทำให้เขาอ่ะมีความรู้สึกที่ประทับใจและรู้สึกดีแล้วอยากกลับมาหาเรามากกว่าปกติด้วยประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้ก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะครับอาจจะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งอาจจะตรงและไม่ตรงก็ได้นะครับแต่ถ้าต้องการดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นติดต่อได้ที่ Boopaya นะครับ Line Boopaya เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ